สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ พามิ่งเดินออกกำลังกาย กำลังกายค่ะออกกำลังกาย ย่างเร็วมิ่งย่างเร็ว พุ่นฟ้าก็มืดเด้พุ่นเห็นบ่พุ่น มาเร็วๆมาเร็วๆ มาเดินออกกำลังกายด้วยจ้า <laughs> ค่ะ มาค่ะมา
ฟ้ามืดฟ้ามัว
ฟ้ามืดแล้ว แม่ เอฟ ซี
ทาง
ฝนสิตกบ่นี่
ทางจอมพระ
สิไปฮอดบ้านทันบ่นี่พามิ่งกลับบ้านทันบ่นี่
ทัน
ทันบ่ ทันกะทันเด้อทันกะทันเด้อพุ่น เสียงผู้บ่าวขายไอติมพร้อมเด้นี่ ปองแปงปองแปงสวัสดีจ้าเดินเย็น เดินเป็นเพื่อน กับมิ่งด้วยนะเพิ่นว่า ค่ะมาค่ะมามา ไปเป็นหมู่มิ่ง ปงเปง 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 มิ่งน้อยไปไหน มาครับผม เดินออกกำลังกายครับแม่แม่ ไปด้วยกันนะครับไปเลยไปเลยวันนี้เป็นบ่อคึก บ่อคักเลยมิ่ง ว่ามันเพิ่นง่วงบ่ เป็นสีง่วงง่วงบ่เพิ่นนี่ เพิ่นย่าง พางพายพางพาย <laughs> ขาพางพายพางพาย ไปไปไปลูกไปไปลูกไป ย่างเร็วๆเด้อฝนสิตกเลยมันฟ้ามืดแห้งเลยฝน ฟ้ามืดแห้งฟ้ามืดแห้ง วันนี้นอน แป๊บ บ่เดี๋ยวเพิ่นว่าแป๊บเดียวนอนแป๊บเดียว อ้อ แม่สีบ่ได้อยู่เนาะแม่สีไปเก็บเห็ดบ่ได้เอาโทรศัพท์ไป นำ บ่ได้ไปไลฟ์ให้เบิ่ง เก็บเห็ดกับหมานอยู่เด้มื้อนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ <laughs> ฮ้อนบ่ เต้ามิ่งฮ้อนบ่ เบิ่งเพิ่นย่าง เพิ่นน่ะ เท้าเพิ่นน่ะแตกหมดน้อยๆก็รู้จักแตก ตีนแตกเขิบ ภาษาบ้านเราว่าเอิ้นว่าตีนแตกเขิบ <laughs> บอกให้ย่างบ่ย่างเนาะ มายืนอยู่เฮ็ดหยังบาดนี้ โอ๊ย นี่ แป๊บเดียว ใกล้ถึงบ้าน หรือยังยาย ยังค่ะยัง นั่นนี่เป็น พ่อคึกค่ะพ่อคึก ไปย่างบัดนี้ย่าง ซื้อไอติมบ่ นี่นอนติมิ่ง <laughs> ถึงบ้าน มิ่งมาขายไอติมครับ ไอติมไอติม แม่หางดีจ้า เบาได้ <laughs> เบาเด้อ อย่าเครียดหลายเพิ่นนะ อืม อืมฝ่าแหว่อ้อมเลย สิเข้าไปโรงเรียนติบ่ได้เรียน บ่ได้เรียนเด้อครับบ่ได้เรียนมื้อนี้บ่ได้เรียน ฟ้ามืดอ้อม ทั่วทุกสารทิศ มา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 อีกมา เร็ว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  ย่างเร็วเร็ว พุ่นน่ะฝนตกละฝน มาครับมา แล่นเร็วแล่นเร็ว
เออนี่ตัวหน่อย
นั่น นั่น โอ้ย ไป อุ้ย ไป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 
หวังสมหวัง สมหวัง สาวสมหวัง
ไปย่างเร็วๆเฮา มืดฝนมาแห้งแล้ว ปองแปง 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 ขายไอติมขายไอติม มาเร็วๆ <laughs> มาเร็วๆครับมาเร็วๆ
เฮ็ดกระด้างบ่ออกเนาะถ้าเขามันออกน้ำขอนสีจังซี่ เฮ็ดกระด้าง ทุกมื้อบ่มี
<laughs> ไป ไป มาเร็วเร็วๆโอ้ มาลูกมา แม่ เอฟ ซี เอ้ย บ่ได้อ่านเม่น <laughs> ปองแปง ปองแปง บ่าวแหนมตุ่ม บ่าวแหนมตุ่ม แล่นเร็วๆ
โอ้เนี่ยยังคักเลย
ฝนสิตกแล้วฟ้าแหลแห้งแล้ว
ข้าหมองจอมพระเหมือนกันคักเลย
แม่อี
เออพูดเลย
แม่แต้ว สวัสดีจ้า แม่โอ้ย ย่างจั่งซี้ก็บ่ได้ จักเที่ยเลย ทางแหม พู้น บ่มีแห้งจักเทื่อเลย ไปมิ่งไป โอ้ยอย่าย่างแรงหลายมันฟง
โอ้สั่งเลยไปเถอะบนที่หมองหางแดงเลยหางแดงเลย
<laughs> ไปขายไอติมไดน้อมิ่ง <laughs> ไปขายอยู่พุ่นล่ะครับ ไปขายเรื่อยๆครับแม่ เอฟ ซี
หางแดงบ่ได้เลย
ขายเรื่อยๆครับ ขายเรื่อยๆ ปองแปงปองแปง
ย่างเล่นย่างเล่น
สองตายายเลี้ยงช้าง <laughs> มิ่งเอ้ยมิ่ง ไปไปเร็วๆฝนสิตกเร็วๆเร็วๆฝนสิตกเร็วๆฝนสิตกห้ามแล้วลูกไปแม่ เอฟ ซี ไปบ้านนำกันเด้อเร็วๆฝนสิตกฝนสิตกแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ขอให้มีความสุขในการรับชมนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไหน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะแม่แตนแม่อีสวัสดี มาเดินออกกำลังกายกับมิ่งจ๋า มาค่ะมาถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านเฮาแล้วโอ้นมิ่งแล่นออกก่อนเลยย่างบ่ทันมิ่งเลยย่างบ่ทันมิ่งเลยไปละคุณไปขึ้นกองดินบักใหญ่ได้ผลโอ้โหแม่หางดีแม่หางดีใส่แยงบ่ได้ดอกเนาะค่ะแม่ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี มานี่ขี้แยงบ่ได้ดอกนี่
ไปแย่บ่ได้ดอก
อ้วนหลาย <laughs> ฝนมืดมาแล้วจ้าฝนมืดมาแล้วสวัสดีพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านค่ะ
แม่แล้วเอาเขาก็ซะ บ่เหลือ ดูดูจะถือได้เลย
อืมไอ้ฮอดบ้านแล้วเซาเมื่อยเซาเมื่อยได้เซาเมื่อยได้
หนูเปิดมาเปิดบ้านให้พ่อก่อน
<laughs> เปิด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  เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัว อ้าวกินน้ำกินน้ำ มันบ่ชัดติ
แม่ตอนนี้พี่ดูเปิดเน็ตอะพี่ดูก็ได้ปิดไวไฟหรอกแม่มันจะเชื่อมเอง แม่ไล่ไปเลย
ไม่ได้ลูกเพราะว่า มันใส่ตัวจะว่าไปอยู่
สาหร่าย กำลังอั่น
ตอนนั้นพี่ฟ้าฟ้าก็เคยเปิดเน็ตกับ
เอ้า
มันเฮ็ดอิหยังบ่ได้มันมันบ่คือเก่าแล้วโทรศัพท์
ทำไมเป็นแบบนี้น้อ ขออนุญาตนะคะแม่แม่แป๊บหนึ่งค่ะ อืม อย่างน้อก็ขึ้นแบบนี้ แบบนี้เนาะค่ะนี่ เนี่ย
ขึ้นยังไงเย็น
เนี่ย มาเบิงมาเบิง
อืม
มันก็ขึ้นแบบนี้ฮึ
บ่คือเก่า พี่ดิวเฮ็ดอิหยังแบบใดดอก เฮ็ดบ่ได้
พี่ดูว่าได้เฮ็ดแบบนั้นเด้ มันพี่ดูอัปอัปเดตเครื่อง
อะไร แสดงความเห็นไม่ได้ใช่ไหม
แบบพยายามจะเฮ็ดให้มันอันแบบแบบเก่าอ่ะแต่มันก็บ่ได้
ไม่ใช่ นั่น
คุณไปสไลด์เธอมาข้างบน คุณก็สไลด์ข้างสิ
เอา
คุณจะดูข้อความใช่ไหม
เอา ไม่ใช่ จะปิดจะปิดไอ้เน็ตใส่ไวไฟ
จะทำอะไร
ข่อยข้างข่อยเอาฟืนจุดใส่อันนี้อยู่นี่ หม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่
ทำไมอ่ะทำไมใช้ไม่ได้อ่ะ
ปิดให้เพิ่นแล้วก็เปิดใหม่เบิ่ง ใส่เน็ต
อ่ะ
ไวไฟแหม
ตีสายไฟด้วยนี่
ไปก่อนแบบไหน
สายไฟอยู่
โอ้ย จักเฮ็ดแบบใดกูบ่รู้เฮ็ดอีกแล้วเด้อเฮ็ดแบบใหม่นี่เอาอีกแล้วเอายากอีกแล้ว เป็นจั่งใดมิ่ง ฮะ เป็นจั่งใด โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ จากตรังครับ โอ้ ไปขายไอติม ไดน้อมิ่ง สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ ฝนมืดมาแล้ว แม่นค่ะฝนมืดมาแล้ว มันเป็น ลายลาย ชัดจ้ะมันเป็น มันเป็นลายลาย ชัดแล้ว เอา <laughs> ชัดแล้วบ่ค่ะจักเขาเฮ็ดอิหยังบุ
ถูกกันแม่
เบิ่งมิ่งขนาดอาบให้เดี๋ยวนี้ ฝนบ่ตกบ่ค่ะแม่ศรีอยู่ทางกาฬสินธุ์ฝนตกค่ะ โอ้โฮ
นี่กำลัง
ก็มืดอยู่ค่ะ มืดอยู่ ครึ้มอยู่
จะตาตกอยู่
ก็ว่าสิตกอยู่นั่นล่ะจักสิตกบ่ตก
แต่ว่าสิตกอยู่แต่ว่าสิสิซ่าหรือสิเร็ว
<chuckles> เออ อะ ชึบ ชึบ ตากะล้าง <chuckles> หลานก็สะดวก สาดดินใส่ <chuckles> หลานก็สาดดินใส่ เออ จั่งซั้นล่ะ แม่ เทิงแม่เทิงลูกเลยพู้น เอาเล่นคักคัก เล่นคักคักเลย ปรื๊ด อืม <chuckles> เอาเล่นเข้าไป เล่นเข้าไป เออ <laughs> เอา เมาเอ๊ยเมา โอ้โฮ เมาแรงแต่เมาแรง ติดตามน้องมิ่งทุกช่องเลยครับ ขอบคุณค่ะ พรเทพครับ ขอบคุณหลายๆ อาบก็เหมือนบ่ได้อาบเนาะ แม่นค่ะ เหมือนบ่ได้อาบ ปู เอาคึกคัก คึกคัก คึกคัก เออ โอ้ โอ้โฮ พู้น แล้วก็เล่นดิน คือเก่าค่ะ คือเก่า อาบแล้วก็เล่นคือเก่า หา เออ ลุกมิ่งลุก
เราบอกได้ไหมคุณจะเอาไปหนี
โอ๊ย ลุกลุกลุกเลย ลุก เข้าบ้านเลย ลุกเข้าบ้านลูก ลุกเข้าบ้าน เอาอยากเล่นก็จั่งอีพ่อ อั่น ให้เล่นข้างนอก เอา เอาลุก ลุก หนึ่งสองสามนั่นนั่นนั่น ไปมิ่งไป แม่หางดีจ้า <laughs> อย่า ดูลูกหลาย ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แม่หางดีทำอะไรคะ <laughs> ลูกก็ลูก สารลามิ่ง <laughs> ใจเย็นคุณนาย <laughs> ค่ะคุณ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อแม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ เดี๋ยวแม่สีก็จะขอจบจากไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ พ่อแม่เขา พักผ่อนนิดนึงแล้วก็จะมาไลฟ์ต่อนะคะแม่ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ